จากยุคตื่นทอง Go to San Francisco กลายเป็นยุคขนทองหนีทรัมป์ไปหาทองที่มีราคาแพงกว่าฟันกำไรตั้งเกือบ 30 ดอลลาร์นะครับ รู้ไหมครับว่าตอนนี้ราคาทองคำที่แพงขึ้นมาตั้ง 11% จากต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้เกิดภาวะที่เรียกกันว่า แห่ขนทองมากกว่าแห่ตื่นทองนะฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าผมว่าประเทศไทยตอนนี้ก็ตื่นทองกันอยู่แล้วครับแต่ว่ายังไม่รู้จะขนทองไปไหนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะ วันแห่งความรักศุกร์14 นี้ถ้าเลือกได้ท่านผู้ชมจะเลือกอะไรเป็นของขวัญแห่งความรักหรือการแสดงออกทางความรักให้คนที่คุณรักระหว่างดอกไม้กับทองซื้อเลยถ้าใครซื้อทองพิมพ์ทองถ้าใครซื้อดอกไม้พิมพ์ดอกไม้นะครับคือผมจับสถิตินี้ให้ท่านผู้ชมว่าราคา gold spot ส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กเมื่อคืนปิดที่ 2,911 เหรียญ30 เซนต์เนี่ยที่มันขึ้นมา 48 เหรียญหรือว่าชั่วข้ามคืนขึ้น 1.6% เนี่ยนะครับมันเป็นราคาทองคำ gold spot ที่ทำ new high ทั้งหมด 7 ครั้งติดต่อกันในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์กว่าๆแล้วการที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ทำให้ผลตอบแทน หรือราคาทองคำที่ปรับตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขึ้น 2 หลักเป็นที่เรียบร้อย ภายในเวลาเพียง 6 สัปดาห์กว่าแล้วบวก 11% จากต้นปีนะครับและนั่นก็หมายความว่าอะไรครับพอเราเทียบกันนะฮะปีที่แล้วทั้งปี 2024 บวก 24 โทษนะบวก 27% ดีที่สุดในรอบ 2 ทศวรรษสำหรับการลงทุนในปีที่แล้วแต่วันนี้มาแค่ 6 สัปดาห์มาแล้ว 11% นะฮะเพราะฉะนั้นขาดอีกเท่าไหร่ครับ อีกประมาณ 16% นะฮะที่มันจะเท่าไหร่ฮะเสมอกับผลตอบแทนทั้งปีในปีที่แล้ว 27% 6 สัปดาห์วิ่ง 11% ได้อีก 16% ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ไม่แน่นะฮะบวก 6 สัปดาห์กับ 6 สัปดาห์เป็นทั้งหมดเป็น 12 สัปดาห์ 12 สัปดาห์ถ้าเราตีกันเนี่ยนะครับร่วมๆไม่เกินไตรมาสแรกอาจจะเป็นผลตอบแทนที่เสมอเท่ากับลงทุนทั้งปีที่แล้วก็เป็นไปได้ใครจะไปรู้นะครับแต่เรื่องนี้ใจเย็นๆคือที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดภาวะที่เรียกกันว่าพอทองคำมันสูงอย่างนี้แล้วสูงเร็วด้วยเนี่ย ขนทองออกจากศูนย์หรือว่าตลาดฮับการค้าทองคำสำคัญของโลกหลายแห่งเช่นกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเช่นเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เช่นฮ่องกงในเอเชียแล้วขนไปไหน ขนไปที่สหรัฐอเมริกา ทองจริงๆเลยนะฮะไม่ใช่ทองกระดาษไม่ได้สั่งซื้อแบบสัญญาล่วงหน้าอะไรที่เรารายงานกันทุกวันนี้นะฮะด้วยการที่แอบขนมันไม่ต้องแอบขนจริงๆเลยก็เป็นเพราะว่าในปัจจุบันตอนนี้ท่านผู้ชมครับด้วยความที่ราคา Gold Future ล่วงหน้า มันขึ้นไปห่างและสูงกว่าราคา gold spot ส่งมอบทันทีซึ่งห่างกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา และในขณะเดียวกันราคา gold spot ที่เรียกว่าส่งมอบทันทีเนี่ยนะฮะตอนนี้ถ้าใครอยากจะซื้อใครอยากจะทำธุรกรรมในแง่ของสัญญานะฮะ คุณต้องมีค่าพรีเมียมเพิ่มขึ้นมา28 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อ1 paper โอ้โห แล้วนั่นก็หมายความว่ามีนักลงทุนที่เขาคิดออกทันทีครับก็ในเมื่อราคาทองคำในตลาดโลกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของการค้าทองคำที่ใหญ่แห่งหนึ่งของโลกและใหญ่ที่สุดในยุโรปเนี่ยนะฮะมันจะมีราคาต่ำกว่าราคาทองคำล่วงหน้าในตลาดนิวยอร์กสหรัฐที่เรียกว่าโคเม็กซ์และราคาที่ห่างกันเนี่ยไม่ใช่ห่างกันแค่นิดๆนะฮะห่างกันมากด้วยก็เลยตอนนี้ทำให้เกิดการขนทองคำเนี่ยนะครับเข้าไปหวังจากกำไรส่วนต่างที่อยู่ในตลาดนิวยอร์กสหรัฐนั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือว่าทำไมต้องเกิดอาการขนทองล่ะก็เพราะว่าอะไรทราบไหมฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐคุณอ่านใจเขายากมากและอ่านไม่ค่อยออกด้วยบางทีอ่านออกก็ยังไม่ชัวร์ด้วยต้องให้เขามาพูดเองด้วยคือนโยบายการปรับขึ้นภาษี แล้วถามว่าอยู่ดีก็จะไปขึ้นภาษีทองคำหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้นะครับว่าถ้าเกิดวันดีคืนดีเกิดทรัมป์เขาประกาศขึ้นมานะฮะ tax the gold ขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะฮะเพราะตอนนี้อะไรเพราะตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์เริ่มที่จะ ใช้นโยบายภาษีเข้ามาถึงพวกสินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้เซ็นไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาคืออะไรฮะเหล็กกับอลูมิเนียม ทีนี้ทองนี่ถือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ถือว่าเป็นโลหะมีค่าประเภทหนึ่งนะครับดังนั้นจากกระแสตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนกระทั่งได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ผ่านการเลือกตั้งผ่านมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้ประมาณร่วมๆนับตั้งแต่ 20 มกราคมจนถึงขณะเนี่ยเกือบๆจะ1เดือนเต็มๆเนี่ยนะฮะ แนวทางการขึ้นภาษีของเขาหนักแน่นมาตลอดครับ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มเข้ามาสู่โลหะมีค่ากับสินค้าโภคภัณฑ์ก็คือขึ้นภาษีเหล็กกับภาษีอลูมิเนียม เพราะฉะนั้น gold นักลงทุนก็มองมีสิทธิ์ดังนั้นนี่นะครับ ถ้าสมมติไม่รีบย้ายทองคำที่ตัวเองฝากเอาไว้หรือเก็บเอาไว้ซึ่งอยู่ในยุโรปก็ดีอยู่ในดูไบก็ดีอยู่ในฮ่องกงก็ดีเนี่ยนะฮะวันไหนที่ทำเซ็นแก๊กแล้วบอกว่าขึ้นภาษีนำเข้าทองคำทีนี้ยุ่งแล้วครับแล้วดูอัตราภาษีของทรัมป์เวลาเขาขึ้นนี่ฮะต่ำสุด 10% สูงสุด 25% ในขณะที่ส่วนต่างพรีเมียมมัน38 ดอลลาร์มันต่อให้สมมติมีราคาดีแต่เจอภาษีทรัมป์จบเลยนะครับกลายเป็นว่าทองสูงขนาดนี้ก็ไม่มีกำไรถูกไหมฮะเรามาดูกันสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม้แต่ตลาดซื้อขายทองคำนิวยอร์กสหรัฐที่รู้จักกันดีว่าโคเม็กซ์นี่นะฮะเขายังรายงานสต็อกหรือปริมาณทองคำที่เก็บเอาไว้เนี่ยแล้วก็ยืนยันเป็นทางการแล้วนะครับว่าตอนนี้สต็อกทองคำจริงๆที่จับต้องได้เป็นทองแท่งที่ตลาดโคเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐมีทั้งหมด 34.60 ล้านทรอยออนซ์เพิ่มขึ้นถึงกว่า 90% เมื่อเทียบกับสต็อกในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว เพียงแค่ธันวามกรา2 เดือนกับอีก1สัปดาห์สต็อกทองคำในอเมริกาที่อยู่ในตลาดซื้อขายล่วงหน้าโคเม็กซ์ไม่เกี่ยวกับทองคำที่อยู่ในธนาคารกลางสหรัฐนะฮะขึ้นมาถึง 90% เนี่ยนะฮะและปรากฏว่ากลายเป็นสถิติสต็อกทองคำแท่งในตลาดซื้อขายสินค้าทองคำล่วงหน้าโคเม็กซ์ที่นิวยอร์กมากที่สุดในรอบ2 ปี 7 เดือน เห็นไหม เยอะไหมนะฮะและตรงนี้ก็ไปสอดคล้องกับอะไรครับตลาดซื้อขายทองคำกรุงลอนดอนที่เรียกกันว่า LBMA เป็นสมาคมตลาดซื้อขายทองคำในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะที่นั่นก็มีสต็อกทองคำเก็บเอาไว้ปรากฏว่าปริมาณสต็อกทองคำที่เก็บอยู่ในกรุงลอนดอนเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่กับสมาคมตลาดซื้อขาย ทองคำกรุงลอนดอนไม่เกี่ยวกับธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยนะฮะ ลดลง 1.7% และเป็นการลดลงต่อเนื่องจากธันวาคมมาถึงมกราคมตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 8,535 เมตริกตัน ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณเนี่ย 771,000 กว่าล้านดอลลาร์ ก็เหลืออยู่ประมาณ 26.23 ล้านล้านบาทนะครับ เหตุผลเพราะมีการขนย้ายทองคำจากในกรุงลอนดอนไปฝากไว้ที่อเมริกา เพื่อหวังจากส่วนต่างของราคาและราคาจริง ๆ ที่ตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเห็นไหมมันก็เลยเปลี่ยนจากยุคตื่นทองกลายเป็นยุคขนทองนะฮะเลยก็เลยทุกคนว่ากลัวๆกันนะครับว่าถ้าสมมติเกิดอยู่ดีเกิดขึ้นภาษีขึ้นมาเลยยุ่งกันเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับที่ตอนนี้เกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำให้หลายคนกำลังประเมินเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ยจะทำยังไงกันต่อนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราเองก็คงจะไม่ได้แอบขนทองไปฝากไว้ที่ไหนนะครับแต่ยกเว้นได้ระวังนะฮะธุรกิจในประเทศไทยที่ส่งออกทองคำอันนี้ต้องระวังจริงๆและโดยเฉพาะยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำในตลาดโลกสวยๆสูงๆเนี่ย เราจะเห็นรายการส่งออกทองคำประเทศไทยในเดือนนั้นนะกลับมาสูงเพราะหวังจากราคาตลาดโลกสูงใช่ไหมฮะแต่นาทีนี้ระวังนะฮะถ้าทำเซ็นแก๊กเจอภาษีทองคำขึ้นมาเนี่ยนะครับส่งออกกันเดี้ยงได้เพราะว่า 25% เป็นไปได้ที่เขาจะเก็บกันนะครับ